พวกคุณรู้หรือไม่ ไม่ว่าเราจะออกไปไหน ออกไปทำงาน ออกไปเรียนหนังสือ หรืออยู่บ้าน ล้วนแล้วแต่เจอความเสี่ยงมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เราพบเจอกันในข่าว หรือตามโซเชียลต่างๆ หรือแม้แต่การอยู่บ้าน เราก็สามารถประสบอุบัติเหตุได้เหมือนกัน พวกคุณคงกลัวแล้วสินะ <laughs> แต่เดี๋ยวก่อน เพียงแค่คุณสมัครประกันอุบัติเหตุกับเรา ความเสี่ยงเหล่านั้นก็จะหายไป เพียงสมัครประกันอุบัติเหตุกับเรา สมัครง่าย รวดเร็วทันใจ สมัครได้ทุกเพศทุกวัย จ่ายแค่ ห้าพัน บาทต่อปี เอริโอประกันภัย พร้อมดูแลคุณ หากประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ได้รับเงินประกันไปเลย หนึ่งล้านบาท และหากรับการรักษาที่โรงพยาบาล มีเงินค่ารักษาให้ ห้าหมื่น บาทต่ออุบัติเหตุ มาเถอะครับ มาให้พวกเราได้ดูแลคุณ